สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊แอนพาชิมมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเจอกันที่ตลาดศรีนครค่ะ ตลาดศรีนครจะมีของสด ของคาวของหวาน อาอาหารสดทุกอย่างเลยนะคะ แต่ที่เห็นนี่มีเพื่อนบ้านคือนี่ค่ะ ศรีนครเป็นโซนแฟชั่นนะคะ และส่วนทางซ้ายมือนี่จะเป็นตลาดสดศรีนคร อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวเจ๊แอนจะพาไปชิมของอร่อยๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ เอาไหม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 
อันนี้อะไรอ่ะ ขนมโตเกียวเหรอ
อืม ขนมโตเกียว คนมาเยอะมาก ขนมขนมเบื้องขนมโตเกียวมีหลายไส้เอาไหม
หืม เป็นขนมโตเกียวอ่ะ
ขนมเบื้องขนมโตเกียว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ เป็นขนมเบื้องขนมโตเกียวอ่ะ
โหคนเข้าแถวเพียบเลยอ่ะ
ชิ้นละห้าบาท
เออห้าบาทเอง
แล้วฝั่งนี้ ต้องรอกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไหม
เออ
<laughs> เดี๋ยวไปเดินดูตรงอื่นแล้วเดี๋ยวกลับมาดีกว่า
อ่า อ่าอ่าไป
อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้เข้าตลาดเลยเนี่ย
เดี๋ยว
จะไปคัดจุดคัดกรองก่อนนะ
มาคัดกรอง ดังไหม นี่ คนเยอะเนี่ย วันนี้
อันนี้ อันนี้ซอยแรกเนี่ย
ซอยแรก
มีขายอะไรบ้างเนี่ย
หมูจุ่มหมูจุ่มศรีนคร
หมูหมูจุ่มศรีนคร
เฮ้ยเรามา
อันนี้ไม่มีทั้งหมดแล้วเนี่ย
เรามาสายหมดตอนเนี้ยธรรมดาแล้วจะเป็นชุดนะคะ
เออ
ชุดละห้าสิบห้า แล้วก็ร้อยหกสิบค่ะ
ไม่มีอะไรบ้างโอ้โหคนเยอะอะ
เรามากันที่ร้านหมดแล้ว มีน้ำ มีน้ำหลากหลาย นี่อะไร นี่กล่องละแปดสิบบาท
นี่อะไรอ่ะ
อาหารทะเลค่ะ อาหารดูดูนะคะดูป้ายก่อนดูป้ายก่อน
ปูม้า น้ำปลา
มีปูด้วยสองร้อยหอย
อ๋อกุ้ง กุ้งแช่น้ำปลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนปลา
อันนี้ก็มีอะไรนะ
ซีฟู้ด
แซลแซลมอนน้ำปลาเหรอ
จ้ะพี่ มีม่อนน้ำปลาม่อนซีอิ๊วพี่ เลือกได้เลยนะคะ
อ๋อ
สองกล่องร้อยห้าสิบ
จ้ะพี่ รวมได้คะได้พี่
จะเอาไหมอ่ะ
อ๋อใช่น้ำปลา
หรือว่าไว้ก่อนเดี๋ยวเราเดินกลับมาอีกรอบนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับมาอีกรอบนึง ได้ได้ได้เดี๋ยวเดินกลับมาอีกรอบนึงใช่ไหม
อืม
พี่หอยหมดเกลี้ยงเลย
แสดงว่า
โอ้ยแสดงว่าหอยขายดี
ใช่ไหม
<laughs> เนี่ย
อันนี้ขนมเบื้องขนมเบื้องสุกกิน
อะไรนี่ขนมเบื้อง
ถุงละสามสิบขนมเบื้องทะลักไส้
ขนมเบื้องแป้งกรอบไส้ทะลัก พิเศษสามสิบบาท
อืมโอเค พี่ขอโทษค่ะ น้ำ มีน้ำลำไยน้ำใบบัวบก
อะไร
เรากินน้ำโบราณกันไหมคะทุกคน
เอาป่ะ
เอาน้ำค่ะ ขอน้ำเก๊กฮวยค่ะ
แก้ว
เอายี่สิบกันแล้วกันค่ะ เก๊กฮวยยี่สิบ
อืม มีมี
มีน้ำมะพร้าว
มีเก๊กฮวยกระเจี๊ยบ
บัวบกลำไย
มะนาวใบบัวบกมะพร้าวอ๋อ
ชามะนาว โอเลี้ยงด้วย มีทุกอย่างนะคะอันเนี้ยน้ำโซนน้ำ เป็นน้ำ น้ำบัวบกเนี่ยหายากนะ
อืม
แต่เอาไปกินยองตอนจำใน
<laughs>
เขาเก๊กฮวยมันว่า คนอกหักกินน้ำบัวบกได้ พูดเล่น น้ำ
อันนี้เท่าไหร่ยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่ายี่สิบบาทอ่ะไป
ราคา โอ้ นี่เขารออะไรรู้ไหมเนี่ยกุยช่าย หอม
โอ้คนเยอะมาก
นี้หมดแล้วนี่กุยช่ายทอด
วันนี้ก็มี
อันนี้ก็มีอ๋อกล่องอ๋อนี่ก็เหมือนกันเลย
เป็นเหมือนกัน กุ้ง
โซนเดียวกันกุ้งแช่น้ำปลา อันนี้หอยปลาแซลมอน
อะไรดีครับมาดูก่อนได้ครับ
นี่นะคะ อันนี้ ก็มีซีฟู้ดอ่ะ ที่มันจะต้อง
อืม
ฝั่งนี้สลัดนะคะ อันนี้เรามาสายไปนะคะมาช้าไปไงของหมดไปแล้ว
เออ
นี่นี่นี่
ของกินเยอะมากอ่ะ
ลูกชิ้นนะคะทุกคนลูกชิ้น มียำลูกชิ้นด้วยนะ
อันนี้ยำลูกชิ้น
หอมยำหอมยำอันนี้สา สาหร่ายพวงองุ่น ทำอะไรเยอะ มียำ ฟี่ แหนมปลากายไส้อั่วไส้กรอกอีสานสนใจไหม นี่อันนี้ร้านใหญ่นะ
อันนี้เป็นอะไรของทอดหมูทอด
ของทอดนี่
ใช่ไหม
ของทอดหมูทอด หมูทอดเขาขายเป็นขีดนะคะอันนี้ค่ะ ทอดมีข้าวเหนียว สั่งได้เลย ตรงนี้จะเป็น นี่ นะคะพริกอ่อง แดง อ่ะ อันนี้ นะคะ
พวกของกินเยอะมาก
อันนี้ขนมบ้าบิ่น
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็ดพะโล้
ลิ้นค่ะ
โอ้
ลิ้น
เป็ดพะโล้อ่ะดูดูราคา
อ๋ออันนี้เหรอเป็น ลิ้นหมูก็มี
นี่จริงๆเป็ดเป็ดพะโล้นี้ไม่ได้กินนานแล้วนะว่า
อ่า มีเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ตัวละสี่ร้อย
ตัวละสี่ร้อย
ไก่ต้มน้ำปลาตัวละร้อยห้าสิบ
ครึ่งตัวก็น่าจะตกประมาณสองร้อยกว่าบาท
มีลิ้นด้วยโอ้โหสั่งได้เลยนะคะ อันนี้ทาโยยากิอันนี้เป็นทาโยยากินะคะมีหลายไส้
อันนี้เป็นทาโกยากิ
อันนี้ อันนี้ไม้ละสิบบาทเป็นลูกชิ้นนะคะ ชิ้นทอดใช่ ส่วนนี้เป็นน้ำ อันนี้โซนน้ำ ขวดละยี่สิบนะคะมีน้ำส้มนะคะมีทุกอย่างนะผลไม้สตรอเบอรี่
อันนี้น้ำ
มีทุกอย่างเลย มาค่ะมาค่ะ อันนี้ทาโยยากิ มีหลายร้านให้เลือกนะคะ โหตลาดนี้ใหญ่มาก เดินประมาณเกือบชั่วโมงอะดูแล้ว นะเดินประมาณเกือบเกือบเกือบชั่วโมงอะ อ่าพอเราวนมานะคะตรงนี้จะเป็น โซน ผัก ผักสดๆก็มี นี่ นี่เป็น หมูทอดกรอบลูกชิ้น นี่จะเป็นขนมครกนะคะ
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ ผลไม้รวมอ่ะ เหรอ
ใช่
เอาไหม
อย่างเหรอ
เนี่ยดูดิ
น้ำจิ้มใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
เออ ขีดละยี่สิบเอาสักสักสองขีดไปกิน
เอาแบบไหนมั่ง
ก็ต้องจะต้อง
<laughs>
อ๋อใส่ถ้วยใช่ไหมครับ
อ๋ออ่า
อ่า
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาไปไปชั่งอีกทีนึง
โอ้โห
ใช่ไหม
อันนี้มะม่วงมะม่วงเบาจะเอาแบบนั้นใช่ไหม
เอออันนี้เขาแค่ขีดละขีดเท่าไหร่ขีดละยี่สิบ
โอ้โหนี่อะไรนะ
อ่าสักสามสี่ขีดก็พอแล้วมั้งเราอะ
นะคะ คุณป้าเชิญอ่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาเอาเชิญเชิญได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นสดใช่ไหม
นี่สดเอาเอาลองสด
เอออันอันนี้น่าจะเป็นดอง
เธอจะเอาอะไรเอาสดหรือเอาดอง
เอาดองไปมั่งก็ได้อยากกิน
เฮ้ยมันรวมรวมได้หมดเลยเหรอ
น่าจะรวมรวมรวมได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋ออ่ะอันทอง <laughs> รวม
นี่อยากกิน
ชิ้นใหญ่ไปไง
อะไรเขาเรียกองุ่นดองใช่ไหม
อันไหนอันนี้เหรอ
เออสมัยเด็กๆก็เห็น นั่นอยู่
พี่ก็จะเอาองุ่นลูกเล็ก จะได้ฟินมากกว่า นี่นี่นี่ อะไรเนี่ย
อันนี้มะดันป่ะ
เอ้ยถูกต้อง เอาสองชิ้นพอ
เออพอละ
ถ้าทางจะมากแล้วล่ะอันนี้อันนี้เอาอย่างละชิ้นเนาะอันนี้พุทราเนาะ
เออ อ่าพอละน่าจะพอละ
อันนี้มะขาม
มะขาม
<laughs> นี่นี่อันนี้อะไรอันนี้อะไรให้ทาย
ที่บ้านมีมะขามไหมไม่เอา
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไม่ไม่รู้อันเนี้ย
เอ๊ะเดี๋ยวนะมะกอกน้ำหรือเปล่า
อืมไม่ใช่อะไม่ใช่
เอาก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปไปเลือกน้ำจิ้ม ราดไปเลยไหมเรา อันนี้มันเขาเรียกกะปิหวาน
เฮ้ยมีแยกนะมีแยก
อ๋อเขาเขาแยกอย่างไงก็ได้ใช่ไหม
มีน้ำจิ้มสองอย่างมันจะแบบไหน
ไม่ก็อย่างเดียวพอแล้ว
ไม่ใช่เลือกสิคะจะเอาอย่างไหนนะคะเธอ มีหวานกับอะไรนะคะเดี๋ยวถามไหมคะ
อันนี้นี่คืออะไรอ่ะ
อ่ะ น้ำ น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานข้างหลังนี่คือกะปิหวานใช่ไหมครับ
เราเราเราลงหมดเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาน้ำปลาหวานนะ
น้ำปลาหวาน
เออบอกเขาว่าเอาน้ำปลาหวาน
จ้าน้ำปลาหวานจ้า อ่าแยกค่ะ ค่ะเราขอแยกไว้ก่อนเนาะ
เนี่ยเหรอน้ำปลาหวานใช่ไหม
ใช่
โอ้โห น่ากินมากเลยอะ
อ่า เดี๋ยวจะได้คืนนี้นะคะเราจะได้รู้เวลากัน เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
สีสันน่ากินมาก อ่ะ
อันนี้จ้ะจ้ะ
นี่จ้ะ
อันนี้อันนี้ทำเองเปล่า สวยสวยสีสันสวยงามมากเลย โอ้โหให้เต็มถ้วยเลย
อืมสีน่ากินมากอ่ะ
ให้น้ำจิ้มเต็มถ้วยเลยอ่ะ
ร้านเปรี้ยวปากอืม
แม่ค้าก็สวยด้วยนะ โอ้ยนี่ อะไรนะ
เต้าหู้น้ำสดเหรอ
มะพร้าวปั่นนมสดจ้ะ มาเลยค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีหลายอย่าง มีเต้าหวยนมสดด้วยใช่ใช่ใช่มีน้ำมะพร้าวมีมะพร้าวปั่นอันนี้ที่เพชรชอบ
เนี่ยเหรอ
นี่ จะชื่นใจด้วยนะ เอ้ยมีโอ้ย มีสาคู
โห
อันนี้
นี่อะไรเมลอนเหรอ
เต้าหวยแคนตาลูป
แคนตาลูป
แล้วทับทิม
เอาเอากี่ถ้วยอ่ะ
เอา
น่า
แคนตาลูปหนึ่งถ้วยแล้วทับทิมหนึ่งถ้วยค่ะ
พอมามาอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีเลย
ทับทิมทับทิมจ้ะ
เป็นยี่ห้ากับสามสิบเป็นห้าสิบห้าครับ
จ้า
ดูสีสันน่ากินมากอ่ะ
ใช่ใช่นี่เป็นข้าวชอบ
อ่าใช่
เป็นห้าสิบห้าบาท เห็นนะคะ
ยี่ห้าเป็นห้าสิบห้า
จ้ะห้าสิบห้าบาทนะคะ เดี๋ยวนะคะห้าเหรียญห้าเหรียญสิบแป๊บนึงเจอแล้ว ใช่ อันนี้นะคะ จะไปโซนผลไม้ไหม อ่ะไปดูผลไม้กันค่ะฤดูกาลผลไม้นะคะช่วงนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสวนทุเรียนนะ
ผ่านมาตรงโซนนี้
นี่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 ทุเรียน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  เงาะทุเรียนนะคะ ส้ม
โคตรน่ากินเลย
เงาะทุเรียนส้มนี่นี่ตลาดผลไม้ด้วยนะศรีนครมีมีมีทุกอย่างนะคะ
ทุเรียน อ่า
ฤดูกาลนะคะ เราจะอดใจไหวไหมเราจะไป อดใจไหวไหม
แทบจะอดใจไม่ไหว
ไม่ห้าสิบแล้วนะ
<laughs>
ห้าสิบนะ เราจะมีคอเลสเตอรอลขึ้นกันใช่ไหม
เออ พอผ่านทุเรียนต้องรีบเดินเร็วๆเลยอ่ะ
เราจะอีกอีกประมาณห้าวินาทีเราจะต้องแวะหาร้านทุเรียนแล้วนะ
เออโอ๊ยทำไมทางนี้ก็เจอทุเรียน
อ่ามันฤดูกาลนะคะทุกคนทุเรียน อยากจะรีวิวทุเรียนจริงเลยอ่ะ
นี้มาก็เจอทุเรียน
อ่าอ่านี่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  นี่นะคะเป็นพวกขนมเนาะ
โอ้นี่อะไรเนี่ยขนมไทยเหรอ
ขนมไทยๆ
อ๋อ
ข้าวเหนียวทุเรียนก็มี
เอาอันนี้แล้วอ่านได้ไหมอ่ะเนี่ย
อะไรนะ
ขนมเขาเรียกอะไรขนมกวนใช่ไหม
ขนมกวนนะคะ
ขนมกวนอันนี้ข้าวเหนียวแดงมะพร้าวอ่อน
เอาไหนคะเธอ
เอาขนมกวนอันหนึ่งแล้วข้าวเหนียวแดงอ่ะ
อ่าเอาอย่างละอันใช่ไหมคะ
อันนี้คือขนมที่เป็นขนมโบราณเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนทำแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ ปกติเขาจะทำแค่ช่วงเมษาแล้วเขาก็เลิกมันมี
ใช่ไหมฮะ
มันมีคนกินเรื่อยๆแปดสิบ ก็จะทำมา
ปกตินี่ มันจะมีฤดูกาลที่ว่าเขาทำกัน
แค่เมษาหมดแล้วก็แล้วกัน
แล้วแล้วสีสันของเขาอะสีเข้มอะสวยอะ
อืม อ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกสิบนี่นี่นี่นะคะจะเป็น มีขนมหวาน
อืม
อ่ะดูเลยค่ะ มีเค้กด้วยอะค่ะ มีเค้กด้วยนะเป็นชิ้นๆนะคะก็มี ขนมเค้กใช่ไหม
อืมขนมเค้ก
อันนี้ ส้มตำฟังเสียงครกนี่คึกคืนเลยค่ะ ปลาเผา นี่เป็นยำเป็นลาบนะคะ อันนี้เราจะข้าวนะทุกคน ชอบ เราเน้นขนมหวานกันนะ อันนี้จะเป็นสลัด
มีสลัด
มันจะเข้ากันมากเลยนะถ้าเกิดเราซื้อทุเรียนมากินกับสลัด <laughs> เฮ้ยเรามีทุกซอยค่ะมีซอยขนมหวานอ่า
อันนี้จะเป็นโซนกับข้าวแล้วเนาะ
ใช่เนื่องจากว่าเรามาตอนเย็นแล้วเนาะก็จะมีกับข้าวหลากหลายแต่บางอย่างก็หมดแล้ว เดี๋ยวพาพาไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะช่วงนี้ช่วงนี้รถติด
เอออันนี้ อันนี้มันจะหนาแน่นเนี่ยเข้ามาซื้อกับข้าวกัน
ดู ดูกับข้าวนี่นี่นี่แกงส้ม นี่กับข้าว มีหลากหลายนะคะกับข้าวมียำมีลาบนะคะ
อืม
ผัดหน่อไม้ อันนี้เป็นต้มเลือดหมูโดยโดยเฉพาะ
อืม
มีตุ๋นยาจีน โอ้ยมีโซนกับข้าว
อันนี้ก็กับข้าว
ค่ะ ข้าวที่นี่มีหลายอย่างผัดแกงส้มผัดเผ็ด โอ้ย นี่ซูชิปลา ซูชิปลาน่ากินมาก อ่า ไปค่ะไปเราไปตะลุย อันนี้เป็นยำแหนม ยำแหนมเนี่ย สนใจไหมคะสนใจไหมคะ
เอาปะล่ะ
เอาค่ะ
เอา
เอารวมกันค่ะ หนึ่งถุงค่ะ
ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบจ้านี่ค่ะ
เหรอ
เริ่มต้นที่ยี่สิบจ้าหรือว่าจะเอาสามสิบไหมพิเศษ เดี๋ยวแย่งกัน
ก็แล้วแต่
เองขอเพิ่มอีกสิบบาทเป็นสามสิบ เดี๋ยวพี่แกแย่งกันรวมกันเลยค่ะ
อืม
อ๋ออันนี้ไข่นกกระทาหรือไข่เต่า
เลยมาแล้ว
อ่า อุ้ย
ครับ
จ้าจ้า อ่า เดี๋ยวนะ น้ำจิ้มฉันจะไปแล้วเนี่ย ไปเลยค่ะ ลูกชิ้น
ข้าวมันไก่
อันนี้อะไร โอ้ย อันนี้ก็หัวหมู
นี่แรงละ
อันไหนนะต้มขาหมูต้มขาหมูค่ะ อันนี้นะคะ
โอเค
เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเลย นี่นี่อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศของตลาดศรีนครนะคะยามเย็นคนนครสวรรค์นะคะก็จะมาแต่ตอนนี้ เจ๊แอนมีของของกินเพียบเลยแต่น้ำจิ้มไม่ไม่เป็นใจละ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกัน คลิปหน้านะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะดูกันว่าเจ๊แอนจะพาไปชิมที่จะที่ตลาดไหนกันอีกหรือว่าที่ร้านไหนกันอีกเนาะ โอเคอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แอนแล้วก็ subscribe หน่อยนะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ